อ่าสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเต้าหยองนะครับ ยุคนเดชนะครับ
ครับ
จะเปิดวงแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ยังไม่อยากเปิดเลยอาจารย์
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้พักเลยปีนี้
<laughs> ยังไม่ได้พักเหมือนกันเลย ยังไม่ได้พักเหมือนกันเลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนทางบ้านอ่ะเขาถามมาเยอะมากว่า หยองเต้นกี่เพลงฤดูกาลนี้ อาจารย์ได้บอกเลยครับว่าหยองเต้นเยอะมากเยอะกว่าปีที่แล้ว
เท่าเดิมแต่ว่าก็แต่ว่า
เท่าเดิมเหรอ
ก็เต้นสามเพลงสามเพลงเท่าเดิมครับ แต่ขอภาวนาว่าออกงานไปแล้ว อย่าเปลี่ยนเพลงเลย <laughs> เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วก็คือมันไม่ได้เต้นเลยไงครับ เหมือนปีที่แล้ว แต่ก็มีอีกหนึ่งโชว์ ที่แม็กได้ขึ้น
มันก็ต้องตามกระแสเนาะเขาระเบียบเขาตามกระแสตลอดแบบไม่ไม่พลาดเรื่องพวกนี้เลยอะไรประมาณเนี้ย
แต่ก็ปีนี้ก็ได้ร้องสองเพลง
สองเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า อันนี้คือคือเต้าหยองพูดมาเองเลยนะครับ ว่าร้องสองเพลงเลยนะครับฤดูกาลนี้ แล้วเห็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆฝึกซ้อมเป็นไงบ้างครับกับโชว์ฤดูกาลนี้
ก็
เป็น guideline หน่อยแล้วมันจะเปิดวงแล้ว
เป็นปีที่ รู้สึกว่าเร็วนะครับ เร็วจริงแต่ก็ ก็หนักเหมือนกัน เพราะว่า มันก็ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรอีกหลายอย่าง อย่างเมื่อคืนก็ ก็หลายจุดครับ <laughs> ก็เลยแบบ อีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
<laughs> ยิ้มตลอดอ่ะ
ใช่
ก็ ทิ้งท้ายหน่อยกับวันเปิดวงพูดเชิญชวนพูดสิ่งที่จะได้เห็นกับระเบียบวาทศิลป์ เชิญชวนผู้ชมหน่อยเร็ว
ก็ บางคนก็ลางานล่วงหน้าไปแล้วนะครับ บางคนก็จะตั้งใจมา บางคนก็ติดงานอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราก็ออกออกเดินสายเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากมาเป็นกำลังใจวันปิดวงที่ยี่สิบแปดนี้นะครับ
เดี๋ยวปิดแล้วเปิด
<laughs> แต่ว่าอย่างสำคัญนี้ไอ้ปิดตี ยี่สิบแปดนี้นะครับ เปิดฤดูกาลนะครับ ยังไงก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมนักดนตรีทุกคนเลยที่เป็นทีมงานของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เจอกัน ยี่สิบแปด นี้ครับ
อ่าเต้าหยองนะครับผมฝากไปด้วยนะครับ
พระคุณท่านพ่อแม่เฮา ลูกสิข อบอกเจ้าเป็นคำซื่อโดยตรง
มึงว่ามากกว่า
จำปานางหลงมัก ไม่ปองอยากนอนโส
ฮะ
ด
อีจำปา ว่าอยู่นี่มึงเลือกทอมมี่มึงเลือกผู้ใส่ มึงเลือกผู้ใส่ มึงเลือกผู้ใส่พี่ อ่ะพ่อ
ขอให้เพิ่นนั้นได้ฮู้ ว่าเฮานั้นคิดจังใด น้อพี่เอ๋ย ไอ้ทองนี่ ถ้าอายนะฮักมักจะไปอีหลี
คนดูความดื้อด้านดูดูทุกคนดูเห็นไหมถ้าเลนหันมาเออเออ เออได้นะทุกคนดูดีครับ ความดื้อของน้องเต้าหยอง
ไอ้พี่เฮ็ดหยัง โอ้ แล้วสั่งหมอบเลย
มื้อนี้มีซ้อมเตยนะครับ เพลงในฉากนะครับ ผมแต่ว่าตอนนี้หิวเข่าวแห้งครับ แต่ละคนตอนนี้กำลังมา ต่อคิวนะครับ ผมเพื่อรอกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผม เพราะว่าถ่าซ้อมล่ำอยู่นะครับเออซ้อมมันเพลงเตยในฉากล่ำนะครับ พี่น้อง
หมูหมาแมวไก่ แมวหมากาแมวไก่แมวหมูหมา ไก่กาแมวม้ามากาแมวหมู มามาหมามามาหมามา แมวไก่หมาหมีหมีกาแมวหมา หมูม้ามัวหมา
น้องเต้าหยองครับ
เออ เอามา
หมาหมูไก่ กาหมูหมากาหมูหมา แมวหมาไก่แมวไก่ หมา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  แมวไก่หมาหมีหมีกาแมวไก่ หมูหมาแมว
เหี่ยวกับมา
ผู้ใดเรียนได้สิบรอบเป็ดเดี๋ยวมา
เล่นได้แต่ว่าต้องแก้กัน
มาหมามาหมา เออไง ไปฟังมันเราไปหัวว่าสันดิ
หมูหมูหมาหมากากาไก่หมู หมูหมาหมากากาไก่ไก่หมู หมาหมูไก่กาไก่หมาไก่หมู กาหมูหมากาหมูกาหมาแมวไก่ แมวหมากาหมาแมวหมูหมูหมา ไก่กาแมวหมาหมาแมว หมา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  แมวไก่หมาหมีหมีกาแมวหมา
เมียเอาเมียเอาไปนะ
หมูม้าวัวม้าวัวม้าแมว วัวหมูหมีไก่แมวกาหมากาม้า
เมียก็ ไก่หมูกูหมาไหม เมื่อกี้นี้เราล้างถ้วยอยู่แต่บัดนี้ ก็เลย ผมก็เลยบอกว่า อัน อัน เปิดหน้าต่างในกินมันสิเข้า ก็เลยว่าจั่งซี้ คือว่าตื่นวะ
น้องนี่บอกบอกคนจะใต้เนี่ยแหละ
เออ ว่ามวนเลยวะ จำนี่แหละทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ หาลาพานอนก่อน